ภูเขาที่เห็นอยู่อันดับแรกนะครับ เป็นเขาเรียกว่าผานางคอยฮะอยู่ตรงกันข้ามกับดอยตุเลินอุ้ยอันนี้ครับที่สูงสูงอยู่ด้านหน้าเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าดอยผาม้าหรือดอยตุเลินดอยผาม้าคืออันนี้ดอยตุเลินเมื่อก่อนมีหลวงพ่อชื่อเจริญจำพรรษาอยู่ที่นี่หลายปีจนเป็นที่รู้จักของญาติโยม ก็เลยตั้งชื่อว่าดอยตุเลินตุเลินก็คือพระอริยสงฆ์ท่านหนึ่งที่บวชจำพรรษาอยู่ที่นี่ เป็นวัดป่านะครับน่าเข้าไปขอหวย เอ้ยน่าเข้าไปปฏิบัติวิปัสสนาครับ ส่วนที่อยู่ด้านหลังดอยตุเลิน ที่เห็นเป็นแนวเขายาวๆนะฮะกระเถิบกระเถิบมานะฮะอันนี้เห็นเป็นหมอกละกล้องซูมได้แค่นี้ ตรงนี้น่าจะเป็นผาช้างมูบนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเมียนมาประเทศพม่าฮะกระเถิบมาจนถึงสูงๆอันนี้ที่มีเนินลาดลง อันนี้คือดอยตุงนะครับพี่น้องฮะยังเห็นทะเลหมอกอยู่ข้างล่าง นี่พูดเป็นงานเป็นการนะครับ ไม่ได้แบบขี้ลงขี้เล่นเอาจริงนะครับเนี่ยผมเอาจริง ไม่งั้นผมไม่มีลูกมีเมียจริงหรอกครับฮะไปที่ไหนผมบอกว่ายังไม่มีลูกเมียนะฮะให้ท่านจัดการได้เลยครับนะฮะถึงไหนแล้วอันนี้ทางขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลัง Why not seven นะครับ เรื่องขี้หมา เอ้ยล้างถนนนะฮะโอ้โหไปถึงโน่นนะครับ นี่ครับ คันก่อนไม่ดีครับ คันก่อนสีขาวทำให้ผมเนี่ยหล่น แต่คันนี้ดีครับ ผมขับขึ้นมาได้ตั้ง 5 เมตรนะครับ นอกนั้นจูงตลอดครับพี่น้องฉุยฟงนะครับ เชิญเลยฮะ เอาดูแค่ตัวสีก็พอ ขอบคุณครับ ติดตามทริปต่อไป